มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ นำเกลือมาผสมกับน้ำอุ่น แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเนี่ย แล้วแต่คนชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ ถ้าใครชอบที่ออกหวานหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย คนให้ละลายเข้ากัน และก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ ของแคทจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเตรียมแป้งกัน ในชามเนี้ยจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟู เบกกิ้งโซดา และก็ยีสต์ ร่อนแป้งให้เนียนดีอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมลงในอ่างกันค่ะ อันนี้แคทก็ไม่เคยทำนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำเหมือนกัน คลุกแป้งให้เข้ากันดีก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเทน้ำทีละนิดลงไป ค่อยๆคลุกให้เข้ากันนะคะ แป้งปาท่องโก๋เนี่ย เขาจะไม่ให้นวดนะคะ เขาจะให้ใช้ไม้พายเนี่ย คนๆตะล่อมตะล่อมให้แป้งเขาเข้ากัน ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยแป้งเขาก็จะพอเข้ากัน แล้วก็ค่อยๆตะล่อมแป้งให้พอแบบทุกอย่างเข้ากันดีเนี่ยแหละค่ะ เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาผ้าขาวบางที่ชุบน้ำหมาดๆมาคลุมเอาไว้สัก1ชั่วโมงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมากลับครบ1ชั่วโมงเราก็มากลับด้านแป้งให้แป้งเขาฟูเท่ากัน2ด้านนะคะ ใช้ไม้พายนี่แหละค่ะ บี้บี้สักนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าขาวบางเนี่ยคลุมต่ออีก6ชั่วโมง แล้วอีก6ชั่วโมงเรามาเจอกันใหม่ค่ะ พอครบ 6 ชั่วโมงแล้วแป้งเขาก็จะฟูได้ที่แบบนี้แหละค่ะ ยีสต์เขาทำงานได้เต็มที่แล้ว เดี๋ยวเราจะนวดสักนิดหน่อยค่ะ ไล่อากาศออก นวดให้แป้งเขาพอเนียนนะคะ ทุบๆนวดๆ แป้งเขานุ่มมากเลยค่ะ นุ่มแบบนุ่มมาก นุ่มแล้วก็เหนียวหนึบมากเลย เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย แป้งเขาจะติดมือมากเลยนะคะ พยายามเอาแป้งเนี่ยโรยที่เขียงโรยที่มือเยอะๆหน่อย อันนี้ cat ก็ทำไปครั้งแรกมันก็จะดูเก้ๆกังๆนิดนึง แบ่งแป้งออกแล้วก็ค่อยมารีดแป้ง ให้แป้งเขาออกมาบางนิดนึงนะคะ เวลาไปทอดเนี่ย เขาจะได้ฟูขึ้นมา กะประมาณสักประมาณ 1.5 ได้นะคะ ความหนานะ ความหนาของแป้งน่าประมาณ 1.5 กำลังดี เนี่ยค่ะ ดูตามตลาดมาเขาทำกันแบบง่ายมากเลยนะ พอมาทำเองเนี่ย ก็จะแบบเก้ๆกังๆ เพื่อนๆลองทำตามกันไปนะคะ สนุกดีค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อเขากินเพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้ก็โควิดกำลังระบาด เราทำกินเองก็จะปลอดภัยหน่อยค่ะ เนี่ยนำน้ำแล้วก็มาจิ้มฟันเนี่ยค่ะ มาแตะเว้นนะคะ เว้นชิ้น แตะน้ำเว้นชิ้นไปเรื่อยๆแล้วเอามาพับมาประกบกันแล้วก็ดึงนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ยืดเขานิดนึง เพื่อแป้งจะได้ไม่หนาเกินไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนทอดจะออกมาเป็นยังไง cat ก็ไม่เคยทำนะคะ มันทำง่ายนะคะ เอาจริงๆแล้วทำง่าย เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นแบบรูปกลมๆดูบ้าง ถ้าใครอยากทำเป็นซาลาเปาทอดเนี่ย ที่ตามร้านเขาขายอ่ะ เขาจะเติมต้องออกหวานหน่อย ต้องเติมน้ำตาลเข้าไปตอนที่ผสมแป้งนะคะ ผสมในน้ำอ่ะ เพิ่มน้ำตาลไปอีกสักช้อนหนึ่ง เพื่อให้เขาออกหวานแล้วเราแบ่งแป้งเป็นปาท่องโก๋กับซาลาเปา ลูก ปาท่องโก๋ตัวกลมก็จะเล็กมั่งใหญ่มั่งเราทานเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียส นำน้ำมาแตะเดี๋ยวเราจะ ใส่งาขาวลงไปข้างบนนิดนึง เพื่อความหอมแล้วก็ความสวยงาม เนี่ยค่ะ งาขาว ซื้อมาถุงเดียวแบบคุ้มมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะแตะลงไปที่ด้านบน นิดๆหน่อยๆ ถ้าใครชอบ หอมแบบ ชอบความหอมเยอะๆ แล้วก็แตะเยอะได้ค่ะ ไม่ต้อง ซีเรียสอะไร เราทำกินเอง ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอด แล้วเราก็จะ พยายามกลับเขาไป กลับไปกลับมาสองด้านเพื่อให้เขาได้รับความร้อนทั่วถึงเท่ากัน ทั่วทุกชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ กลับไปกลับมา ต้องคอยพยายามกลับเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะสุกไม่เท่ากัน พอออกเหลืองหน่อยๆเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาสุกข้างนอกอีกทีหนึ่ง รูปร่างอาจจะไม่สวยเท่าร้านที่เขาขายนะคะ แต่ รับรองว่าทานแล้วเหมือนมาก ใช้ได้เลยค่ะ จิ้มนมอร่อยมาก ทอดซาลาเปาต่อ ปาท่องโก๋ตัวกลม ที่บ้านเนี่ยจะชอบทานมากเลยค่ะ กิ้งไปกิ้งมาให้เขาได้รับความร้อนทั่วทุกชิ้นนะคะ พอเขาออกเหลืองๆหน่อยเนี่ย ก็เตรียมเอาขึ้นเลยค่ะ ถ้าใครชอบกรอบมากๆก็รออีกสักแป๊บได้ ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ปาท่องโก๋ของเรา น่ากินไหมคะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ